คุณทรายเจริญปุระนะคะได้ออกมาโพสต์เรื่องราวของการได้ เข้าเฝ้านะคะสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะเนี่ยใช้คำแบบ กึ่งราชาศัพท์บ้างคนธรรมดาบ้างนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักสุดๆคุณทรายเนี่ยเล่าใน Facebook ยาวมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะใครอยากจะอ่านแบบเต็มๆไปอ่านใน Facebook คุณทรายได้คุณทรายบอกว่าคิดทบทวนอยู่หลาย รอบว่าจะเล่าเรื่องนี้ดีไหมแต่ก็คิดว่าน่าจะเล่าได้เพราะว่าแบบก็เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะคะเอ่อคุณทรายเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าเฝ้า เอ่อพระพันปีในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็เป็นเรื่องราวที่อยากจะแบบบันทึกเอาไว้เป็นความทรงจำนะคะคุณทรายบอกว่าขอใช้ภาษาธรรมดาถ่ายทอดละกันผิดถูกอันนี้ก็เหมือนกันนะคะผิดถูกก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยคุณทรายเนี่ยได้รับเลือกให้เป็นได้เล่นหนังได้เล่นภาพยนตร์นะคะตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะก็เป็นของท่านมุ้ยใช่ไหมคะท่านมุ้ยเนี่ยก็ บอกคุณทรายว่าเดี๋ยวจะต้องแบบอ่าเข้าเฝ้า สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะทีนี้คุณทรายก็รู้สึกว่าแบบโอ้ยตื่นเต้นมากๆเลยท่านมุ้ยก็บอกว่าแบบเดี๋ยวเราจะต้องแบบเธอจะต้องแต่งตัวให้ดีนะเธอจะต้องแบบแต่งตัวให้ดีห้ามมอมแบบห้ามมอมแมมใส่กระโปรงใส่รองเท้ามีส้นใส่สูทด้วยนะเพราะว่าสมเด็จท่านเนี่ยขอใช้คำว่าสมเด็จนะคะเพราะว่าคุณทรายวงเล็บว่า เรียกตามอิสริยยศในตอนนั้นเนาะในในในคำบรรยายบอกว่าสมเด็จท่านเนี่ยจะเลี้ยงมื้อเย็น นี่ก็นั่งรถตู้ไปกับพร้อมพร้อมแบบคุณทรายบอกว่านั่งรถตู้ไปพร้อมท่านมุ้ย ก็เป็นช่วงค่ำๆก็ บรรยากาศก็แบบ เอาง่ายๆก็คือแบบมีความแบบเกรงมีความแบบ แบบเงอะเงอะงะงะไม่กล้าเงยหน้าอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบก็จะเป็นเขาจะจัดเป็นโต๊ะโต๊ะเด็กกับโต๊ะแบบผู้ใหญ่อะเนาะผู้ใหญ่ก็จะมีแบบ อ่าเขาเรียกว่ามี สมเด็จพระพันปีนะคะแล้วก็จะมีแบบท่านมุ้ยมีแบบ ผู้ใหญ่ ท่านผู้ว่าราชการทหารตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะอยู่อีกโต๊ะหนึ่งก็จะเป็นแบบโต๊ะดินเนอร์ยาวๆก็จะมีเพลงบรรเลงวนเล่นแบบสดๆแล้วก็มีเพลงสตริงปัจจุบันสลับกันไปบ้างตอนนั้นเนี่ยคุณซาบอกว่า มันเกรงไปหมดแต่อาหารอร่อยมากจำได้ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เป็นแก้มหมูตุ๋นที่แบบอยากกินอีกแต่ก็ไม่กล้าขอเพิ่ม อ่ะเสร็จปุ๊บเนี่ย ความความพีคก็คือว่า ท่านมุ้ยเนี่ยเหมือนให้คุณทรายเนี่ยออกไปร้องเพลง แล้วคุณทรายก็บอกว่าอุ้ยไม่เอาไม่เอาเพราะว่าแบบว่ายังไม่ได้เตรียมตัวมาแต่ว่าแบบสุดท้ายก็คือโอเคออกไปร้องเพลง ออกไปร้องเพลงอ่ะก็ร้องเพลงเสร็จปุ๊บเนี่ยบอกว่าไม่อยากจะดื้อกับผู้ใหญ่เนาะก็ เรียกว่า ผ่านไปได้ด้วยดี ก็ทุกคนก็ชื่นชอบ อ่า ก็ทีนี้นะคะ บรรยากาศในห้องเนี่ยก็เริ่มที่จะแบบเหมือนกับว่า เวลาก็เริ่มดึกขึ้นเรื่อยๆ ดึกขึ้นเรื่อยๆ เขาบอกว่าประมาณแบบตีสามตีสี่ไฟในห้องมันเริ่มสลัวๆมีคนเนี่ยมาจัดโต๊ะใหม่ ให้ตรงกลางเนี่ยกว้างขึ้น ก็คือจัดโต๊ะเหมือนแบบว่าเป็นแบบโต๊ะ กำลังจะเตรียมตัวเป็นฟอร์เต้นรำซึ่งตอนนั้นเนี่ย คุณสายบอกว่าคุณสายง่วงมากแล้วก็อิ่มด้วย แล้วทีเนี้ยก็จะมีผู้ใหญ่เนี่ยมาเต้นรำแบบสโลว์แบบเป็นคู่ๆเนี่ย นั่งก็คือแบบสลับกันไปสลับกันมาทีเนี้ย เหมือนท่านมุ้ยเนี่ยส่งสัญญาณว่าแบบเหมือนส่งแบบสัญญาณว่าแบบว่าอ้าวมาแบบ มามาขอผู้ใหญ่เต้นสิอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเหมือนแบบพยักหน้าแบบเอ้าลุกมาขอผู้ใหญ่เต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณสายบอกว่าบรรยากาศตอนนั้นคือมันมืดมากแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะต้องอะไรยังไงเพราะว่าแบบ ผู้ใหญ่ในโต๊ะอะที่มองไปเนี่ยก็มี สมเด็จพระพันปีนะคะแล้วก็มี สองถึงสาม ท่านที่เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ชายซึ่งอาจจะมากับภรรยาหรือเปล่าแล้วตอนนั้นก็คือเหมือนไม่เคลียร์กับท่านมุ้ยว่าสรุปให้ใครให้ใคร ให้ขอใครคุณทรายก็เลย ขอสมเด็จพระพันปีค่ะ ความพีคอยู่ตรงนี้ ซึ่งคุณทรายบอกว่าตอนนั้นคือท่านมุ้ยคงแบบ ช็อกไปว่าแบบเอ้ยไปขอได้ยังไงไปขอท่านได้ยังไงแต่ว่าก็คือเป็นคำๆไปซึ่งท่านเนี่ยสมเด็จพระพันปีเนี่ยท่านก็ ให้องครักษ์เนี่ยเหมือนมาแบบเหมือนแบบมาช่วยแบบพยุงขึ้นแล้วก็ไปเต้นรำกับคุณทรายคุณทรายบรรยายนะคะบอกว่า เป็นการแบบเต้นแบบเขาเรียกว่าก้าวชิดก้าวชิดไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่กล้ามองหน้าสมเด็จท่าน เราก็ไม่ค่อยกล้ามองดูเพดานสลับกับก้มดูพื้นอย่างเดียวเพราะ เพราะแบบมันกลัวมันเกงๆแบบมันก็มืดมืดกลัวเหยียบเท้าท่านด้วยคุณทรายบรรยายแบบนี้นะคะก็เต้นไปจนจบ เอ่อสมเด็จท่านเนี่ยก็ขอบใจแล้วก็ให้องครักษ์เนี่ยพาท่านเนี่ยไปที่โต๊ะเรากำลังเดินกลับก็โดนท่านมุ้ยอ่ะแบบเหมือนแบบ คว้าแขนใครไม่แบบเหมือนแบบ ไอ้ไอ้ซ้ายอะไรแบบเงี้ยแบบเหมือนกับว่าบอกให้แบบว่าไปเชิญผู้ว่าไปนู่นไปนี่ไม่ใช่ว่าไปโค้งแบบขอสมเด็จท่านมาเต้น อ่ะ คืออ่านไปแล้วยิ้มไป เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณสายก็แบบอ่ะก็จะเป็นคุณสายก็แบบเอ้าหนูไม่รู้นู่นนี่นั่นใช่ไหมคะแล้วก็ ตอนที่จะกลับเนี่ย ตอนที่จะกลับเนี่ย อ่าคุณสายก็แบบเหมือนแบบไปยืนรอแล้วก็แบบเหมือนไม่กล้ามองหน้าก็คือแบบว่าเหมือนกับว่าก็เป็นฟีลแบบเหมือนแบบ พอท่านเดินผ่านก็ถอนสายบัวแล้วท่านเนี่ยก็หยุดรับสั่งด้วยว่า คราวหน้ามาเต้นรำด้วยกันอีกนะจ๊ะ ทุกวันนี้เนี่ย เล่าเรื่องนี้ทีไรนะคะ คุณทรายบอกกับท่านมุ้ยหรือใครก็ตามแต่เนี่ย ก็จะเป็นแบบเรื่องที่แบบขำแล้วก็อมยิ้ม ฟีลประมาณแบบว่า เหมือนแบบเข้าเฝ้าเข้าเฝ้างานไหนงานนั้นต้องมีเหตุทุกทีอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องราวที่คุณทรายเนี่ยแชร์แล้วก็บันทึกไว้ใน Facebook ส่วนตัวเป็นเพจส่วนตัวนะคะ ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ น่ารักน่ารักมากมายเลย สามารถไปตามอ่านกันได้ แล้วคนก็แชร์ไปเยอะมากๆ ถือว่าเป็นอะไรที่โหมีบุญภาวาสนามากๆเลย ก็ เราอ่านไปเนี่ย เราก็ยังยิ้มไปด้วย แต่จริงๆเขาจะบรรยายได้แบบละเอียดยิบกว่านี้นะ ก็ เรียกว่า ชื่นใจแล้วก็ปลื้มใจเนาะแทนคุณทรายนะ แล้วก็แบบครั้งหนึ่งได้แบบมีโอกาสได้แบบเต้นรำกับ สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ ก็ มีบุญมากๆจริงๆนะ ใครชื่นชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าเกิดแบบว่าใช้ภาษาที่แบบสลับไปสลับมาหรือแบบไม่ค่อย smooth อะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าก็ เกรงกิเดสกาเหมือนกันตอนเล่า แต่ รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้เล่า